บัดน,นี้วันที่ 2, สองเมษายน2 5 1 8เป็นวันที่90วันสุดท้ายที่ข้าพเจ้าในบนห้วยจันทขอถาวายเสียงสวดสัตยายพระสูตรพระโพธิตและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดา่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในขลัพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดบทที่1บทสวดชุมนุมเทวนา สมันตาจักวาเลสุวัตตลาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุริราชสาสุนันโตสัคคโมคทังสังเคกาเมเตรูปเปิริสิกะเตจันทลิเกวิเน ทีเประเทศคาเมตหัวนาคาเนเคหาวตุมิเขเตภูมาจจดันตุเทวาชาลธาลวิสเมยักขาคันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาลวาจนางสาธโวเมสุนันตุวธรรมมาสวนากาโรยัมมทันดาธรรมมาสวนากาโรยัมมทันดาธรรมมาสวนากาโรยัมมทันดาสองบทกรับบทภูชาพรรตนตรัย อิม anyway, ินาสกาเลนะพุทธ LIKE ังอภิพูชยามะอิมินาสกาเลนะกรรมังอภิพูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิพูชยามะสามบทกลาภารัตนตรัยอรหังสมาสมุทโธปควาพุทธังพระกวนตังอภิว่าทีมีสวารัคโตพระขวตาธทมโมลทำบังทำมีสุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโฆสังฆังธรรมามีสี่บทสวดนามการติสิทธิขทา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบรสุทธิใจตะลกมนภาฐานพุทธังสานังกะชามิธรรมังสานังกะชามิสังฆังสานังกะชามิตุติยัมปีพุทธังสานังกะชามิตุติยัมปีธรรมังสานังกะชามิตุติยัมปีสังฆังสานังกะชามิตติยัมปีพุทธังสานังกะชามิตติยัมปีธรรมังสานังกะชามิตติยัมปีสังฆังสังามิ หกบทสวดสัจจคิริยาคาถานัตถิเมสนังงานยังคุณโตมสนังวะลังเอเตนะสัจจะวัชนะสุที่มีความถึงสัพพทานัตถิเมสนังงานยังตะโมเมสนังวะลังเอเตนะสัจจะวัชนะสุที่มีความถึงสัพพทานัตถิเมสนังงานยังสังโเมสนังวะลังเอเตนะสัจจะวัชนะสุที่มีความถึงสัพพทาเจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เยาวเมรสุตังเอกังสัมภยังมัคคุวาสัพเกสุวิหารติกะปีรละวัตุสมิงมหาวเนีมาตาปิกุสังเทนะสติงปัญจมัตเตหีปิกุชเตหิสัพเปเหวารันเตหีท่สัหิเจรโรกทาตุหีเทวตาเยปุเยนาสะมิบุญตามุนติภควันตังลักษณะญาปิกุสังขันจะอัตโคจากุนนางสุชาวาสกายิกานังเทวานังเอตถ้าโงสียังโคเขาวาสัพเกสุวิหารติกะปีรละวัตุสมิงมหาวเนีมาตาปิกุสังเทนะสติงปัญจมัตเตหีปิกุชเตหิสัพเปเหวารันเตหสสหหิิิจทททาาาเเวตตตยยปุุนนมมิ โพธันตัสสะนะยะติอุปสังคันตะยะนะนามะยะนะภะกะว่าเตนุปสังขะมะยะมาภูจังนิตวาภะกะวะตะสะนิจเจปะเตยะกะคาถาภาสัยามาติอะโพธาเทวตาสยะทัพพีนามะภะระวาปุรุสโสสัมมิจิตังวาพาหังสัมมิจายะอิปะศาลิตังวาพาหังสัมมิจายะเอวะเมวะสุทาวาเสียสุเทเวสุอันตระอิตาภะกะวะตะปุระโตปาโตทะหังสวดะโพธาเทวตาภะกะวะตะตังอะภิวาจะตะวาอิยะกะมันตังตังสุ เอกมังกาอิทาโคเอกาเทวตาปะวะโตสันเกียอิมังคาทังอภาสิมหาสมาโยปะว่านั่นสมิงเทวกายาสมาขตาอาคตัมหากอิมังธรรมะสมัยังทักษิณาเยวะอัปราชิตาชังคันเถียอัทขัวอัปราเทวตาปะวะโตสันติกเกออิมังคาทังอภาสิทธะละภีข่าโวสมาตาอักษุจิตังจะโนชุมางการสุสาติทีวะเนตานิฆาเหตวะยินทาริยานิลักษันติปันธิตาติ อตะโกอปาลเทวตาภควาโตสันเกยีมังคทานอภาจิเกตวากีลังเจตวาปะรีจาลินังอูหะจะมะเนชาเตจะรันติสุทถาวิมมะราชกุมฑาตุตันตาสุสูนาตาเตโกอปาลเทวตาภควาโตสันเกยีมังคทานอภาจิเกเกเกพุทธังจะนังกัตตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิปะหายะมนุสสังเทหังเทวะกายังลิปูเรนสันติเตโกภควาภิกขุอามันเจสีปุริยะนะภิกขุ วีทัสสะสุโรกัาตุสุเรวตตสนิปิตางวณติธาระกตังตัตนายาปิขุสังขันจะเยปิเตปิเกเวเฮสุอัตติธรรมทานังอรันตตสัมมาสัมพุทธเตเตสัมปิปกานตานังเอตัปปะระเยวะเทวตาสนิปิตาเยสุทายาทาปิไมหังเอตัละหอไอจิกิสามิปิเกเวเทวกายานังทรตสันติคนาคัตตมัทนานังอลหันโตสัมมาสัมพุทธเตเตสัมปิปกานตานัง เอตักปะละมาเยวัตเทวตาสันนิบุติตาพระวิสันติสายยาทาปีไม้ฮังเอตักละหีไาศิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายุสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิษฐสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนานทาสาธุกังมานัสิกโคนธาพาศิษฐสามีติเอวัมปันเตติโคเตปิคุปปะกวโตปัจจันโสตสุงปะกวาเตจเอตักทะโวจัสิโลกะมนุกกะสามิยะถาปูมาตทัสสิตาสิรีเยสิรี เยสิตาสิริัพภะลังปะสิตธตาสมาหิตาปุทุสีหาวัลสีนาโลมัหังสาพิสัมพุโนโอธาตัมนาสะสุทธาวิปัสสนะัสมามะนาวิลาปันินโยปัญจสติยะตาวะวณีกะปิรวัตเตเบตะตัวอมันตะยิสัทธาสาวังเชสาสนีลเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวโเตจะอาตถะมังคะลงสุตวามุตสัสสาสนังเตสังฆโุระหุยานะอมนุสานะทัสสานังอภเพเกสัตตามัตคุ้งพิสั หาดสังอ e ัตฐสัตต์ลิงสตังเอเกสหาสานังอมนุษย์นะมัททัสุงอเปเกนั้นมัททักคุงทิสาสภาพุทธาอหุงกันจาสพังอภิญญายะอวักสิตวานะจจกุมาตะตัวมันตะยิสัทธาสาวันเคศาเนงละเตเทวกายาพิกันตาเทวิชาณถพิกาวโยเยวังกิตยิสามิกิลาหิอนุปุระโสัตตสหัสวาญคาบุมาตบบเท่า กติีละวัดเทาวาอิทิมันโตจิติมันโตวันลันโตยสาสิโนมทามนาพิกามุมีคุณนางสิวิติงว่านางชะติสะอาสาเหมะวตายาคานาณาตวนิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันลันโตยสาสิโนมทามนาพิกามุมีคุณนางสิวิติงว่านางสาตาชิราติสาสายาคานาณาตวนิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันลันโตยสาสิโนมทามนาพิกามุมีคุณนางสิวิติงว่านาง อิเจเทโสลาสสหัสสายยาคานาณาถวานิโนยิมันโตยุติมันโตกนัมันโตยาสัสิโนมธมนาภิกมุโิคุลังสุติงวะนังเยสามิตตาปัญจสัตายาคานานาตวานิโนยิมันโตยุติมันโตกนัมันโตยาสัสิโนมธมนาภิกมุโิคุลังสุติงวะนังมุงกิโรราชะคะอิโกเวีปุลัสสั นิเวศนังยินโดนังสัตตสหัสังยักขานังปะยุรูปาสัตติภูมิวิโรราชะคะอิโกโปโสปาคาสิติงวะนังปุริมันจัติสังราชาทัตถาโถปัสสาสัตติคันทะปานังอธิปติมหาราชายาสัตสิโสพุทธปิติสัพหะโวนะนามาผะหะพลาอิทิพันโตชุติมโตวนาวันโตยาสัตสิโนโมทามนาธิการมุงพิกุลังสุมติงวะนังทักกินังจัติสังราชาวิรุณโหตัปปชาสัตติภูมันทานังอธิปติมหาราชายาสัตสิโส พุทธาติตัสสะภาวะโวยธนามาพระพระลายที่มันโตจิติมันโตนะมันโตยัส โมทมนาภิกษุโมบิคุนังสุติงวะนางปัจฉิมันจัติทิสังราชาวิรูปโภปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชยัสสิโสพุทธาปิตัสสะปหาโวอินนามาพระหัพระลายที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสีโนโมทมนาภิกษุโมบิคุนังสุติงวะนางอุจารันจัติทิสังราชากุเวงโลตัปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชยัสสิโสพุทธาปิตัสสะปหาโวอินทนามาพระหัพระลายที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสีโนโมทมนาภิกษุโมบิคุนังสุติงวะนางปุริมาทิตา ปุริมาติสังทัตตโททัขีเนนะวิรูหัโกปชีเนนะวิรุปปะโคกูเวนอุตรังทิสังจัตตโลเทมหราชาจัมมันตาจัตุโลทิสาทัตทนมานาทังสุวะเนกขวัตเถเตสังมายาวิโนทาสาอาควรจัติกาจัตธามายาปุเตนทุเวเตนทุวิภูจัตวิภุโตหจันทโนกามาเสโทจัตตินุขันทุนิกนรุจปนาโทโอปัมัยจจเทวัส่วนตจัตมาตาริจิตาเสโนจัตคันทัพโหนโรราชาชัตโนกะโคอาคูปันจัตสิโคเจ พาสหาราชุปิโมทมานาพิกมุนิคุณาจะมิติงวะนังอถาภูนาภาสานาคาเวสาราสหัดจักกาธรรมพระราษตรลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตะลาจะอาคูนาคาเจษสีนวยลาวนุมหานาโคโศบากาจะมิติงวะนังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิจาปักขีวิสุทธจักคูยหายะสาเตวะนามัจฉาตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังคะ ข้าพยันตทานาคาราชานะมาสิจุปันนโตเขีมมะกาสิพุทโตสันาหิวจาริบุปวะหายันตานาคาสุปันนานสารณะมังกรสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะสังทังอสุลาจิตาปาตโลวาสวะเสตอิทิมันโตยัสัจสิโนกาลกัญจามาหิสมะสุลาธานะเวีสาเวปจิติสุจิติจัปะหาลาโทนะมุจีสหัสกตันจัปาริปุตานังสัพเทวโรจนาม่กาสนาหิตวะพระลิ่เสนา ราผงพันธปาค้มมูสัมภโยธานิพันธทันเทวิปูนางสัมจิงวัดนางฮาโปจัตเทวาปัตถวีจัตเทโชวาโยจัตธาค้ามูวัดอุนาวารุนาเทวาโสโมจัตยาสัสสาสหะเมตตาขารุนากายิกาอากูเทวายาสัสสีโนทัาเตีท้าตากายาสปีนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละมันโตยาสัสสีโนมมทามนาภิคูโมทานา พิกามุงพิคูนางสิมิติงวะนางเวียนฑูจัตเทวาสหารีจัสมาจัตทุเวยะมาจันตสุปันิสาเทวาจันทุมาคูปุรักขีตาสุรเลสุปันิสาเทวาสุเลสมาคูปุรักขีตานักขตานีปุรักขิตาวาคูมันเทวลาหะกามัสุนางวาสโวเสนโถสกัวปาคะปุรินตะโถท่เจเตท่ทากายาสเปีนรานาตะวานิโนยิ่งที่มันโตจุติมันโตวน้ามันโตยสศสิโนโมทามานาพิกามุงพิคูนางสิมิติงวะนางอัถาคูสหภูเทวาชลามัคคิสิคาริวะอริธากาจัโรชาจัอุุมาาาาภภนนนิสโวะ สาหาธัมมาจะอตุตาจะอณีจะสุลยยะอุกิลาอกัวกัวสวะเนสีโนทัสเสเตนะตากายาสัพเพธนัตตะวะณีโนยีมันโตยีมันโตวะนะวะโตอิสสาสีโนมหามานาปิจะมุวิภูราสิทธิวะนาง สมานามหาสมานามนุษย์สามนุษยสุดต่ามาจกิธาปัตุสิกาอาคูอาคูมโนปัตุสิกาอาคูหันและโยเทวาเยจะโรอิตวาซิโนปารลคามหาปารลคาอาคูเทวายยสัสซีโนและเจเดและรากายาสเปนานาตวานิโนที่มันโตชุติมันโตวันละมันโตเยสัสซีโนมุทพนาพิกาโมมีคุณังสิมุติงวะนางจุกากรุมาอาุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาระไกยฮะปโมคาอาคูเทวาลิจัตการาจะามัตตาหาระฆาามิสกาจายาสสีโนธนายาคาปะชุนโมโยทิสาอภิวัสติ ทัจเจเตทธากายาจะเพนนาทะวะนิโนอิธิมันโตยุทิมันโตวะนะวันโตยสะสีโณโมทธมาณาภิกัมมุวิภูนาสีติตินวะนังสัตเถเตเทวันิกายาจะเพนนาทะวะนิโนนามันวะเยนะอคันตุญเยกันเยสะธิสาสหะปะวัตถัจฉา มักีลางโหคะตินะมะนาสะวังทัาเขโมฆตัลัางนาขังยันท้าวะสีตาติตังสุพัมมาปะระมัตโตจักปุตตาอิทิมัตโตสหัสนาคุมารโลติโสจักโสภากสสณิติวะนังสหัสสพมะโลกาณามหาพัมมามิติจักติปปะปโนยุติมันโตวิสมากาโยยัสสัตสีโสทัสเสตาอิสราอาคูปเจกะวะสวัตติโนเทสันจามัจโตอาคาหานิโตปริวาริโตเตจักสพเพยภิกันเตสัพสเพ เทวีกับพมัญเกมาลักษณพิการมีปนาศาสนาสามันที่ยังเอตากนาถาปันทาตาลายขนนะพันธมัตตุโวสมนตาปัิวารีฐามาวุฒโวมุตจิตถาโขจีนังอิติตาถามาาเสโนกณาเสนังอภปสัอยิปานินาตละมาหัดจักสลงกตวานะเทระวังยถาปวสกูมิโพทนะอย่างโตสวิชุโกตถาสัวปจุทาวติ สังกุโตอะสกยังวเสีตันจัตสภะปิญญายะวะวะสิทวานะจักขุมาตะโตอะมันตายิจัตถาสาวะเกศาเสนและตีมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาภิโสโวเตเจอาตัปปะมากะลุงจุตาวะพุทธศาสาสันนังมีตัดลาเกหิงปการมูเนสังโรมบีอินเะยุงสัพเพวิชิตสังขามาปยาติตายสัตสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตจเนสตาติแปลบทสวดธรรมจักรกับปวัรณสูตร เทวาเนตุตังเอตังสัมมยังปวาพาลาสิยังวหารติสิปะเนนกทาเยตะคะละโพปกะวาปัญจวัคคีเยภิกขวะมนเตสิเวเมภิกขเวอนตาปปิตเตนนเวิกภาโยจายังกาเมสุกามสุิกานุโยโหโนกโมปิโกอนาริโยนตัิโตโยจายัง ຫັດຕາກິອຸຣະມະທານຸໂຍໂຄທຸໂພອ อริโยทางชิโกมาโคสัยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสาภิกขดเวมันชิมาปฏิปทฏฐานทัฏฐะเตนะอภิสัมภิทาจะคูวรณียานาวรณีอุปสัมมายะพิญญายัสัมโพธายันิพพายะสังวัตตติทังโคปันนภิกขะเวทุกขะอริยสัจังชาติปีทุกขาชราปีทุกขามรณะปีทุกขะโสกัปปริเทวะทุกขะโทมนณสุปายาสาปิทุุกกขาอปปิิิิเเยยยยหสััมโโโคทง ปโยโคทุกโยยังปิชางนัละพระติตดมปีผู้ขังสังขีตีนะปัญจุปาทานะเทนธาทุกขาอิทังโคปนาพิขเวทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจัญญายังตัณหาโพนพัทภิกาันทิราคะสาหะฆตาตรละตัตตาพิณทินีสยะติทางกามตัณหาภวัตนาวิภวัตนาอิทังโคปนาพิขเวทุกขะนิโรธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะทันหายะอเสสสวิลาคะนิโรธวจจโกปตินิสัโคมุติอาณาละโยอิทังโคปนาพิขเวทุกขะนิโร ทักษาไม่ปฏิปทาอริยสัจจังญาเมวะอริโยทั้งกิโกมโพสแยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจจะ <c oughs> สัมมากัมมันโตสัมมาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสัสมาสมาทิฏฐิทางทุกครั้งอริยสัจจังติเมวิทธเวภุมเพียรภูมิเสสุตเมสุ จากคุงอุทัพปาที่ยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทีวิชาอุทปาทิอโลโกปาทีตังโคปิทางทุกครั้งอริยสัจจังปะรินญาตันิเมธิขเวปุเมียอนุสิสุธรรมสุจจาคุงอุทปาทิานอุทปาทิปัญญาอปาทีวิชาอุทปาทีอโลโกปาทิตังโคปิทางทุกครั้งอริยสัจจังปรินญาตันติเมธิขเวปุเมียอนุสิทธสุธรรมสุจจาคุง ปาธิอาโรโกถ้าปาธิษทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังติเมภิเกศเวพุมเพียรหลวงสตุธรรมิสุจาคุ้งถ้าปาธิยานังถ้าปาธิปัญญาถ้าปาธิวิชาวถ้าปาธิยาโรโกถ้าปาธิตังโคในทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตรรพันติเมภิเกศเวพุมเพียรหลวงสตุธรรมิสุจาคุ้งถ้าปาธิยานังถ้าปาธิปัญญาถ้าปาธิวิชาวถ้าปาธิยาโรโกถ้าปาธิตังโคในทางทุกขสมุททยอ อียสัจจังปะีนัติเมพิกาเวปุ่มเพียอนันุสุติสุตันเนสุจากุ้งุทธาปะทิยานังทธปะิปัญญาทธปะิวิชาวทธาปะทิโอโกุทธาปะทิทังคบุตรทุกขนิโรธวะอียสัจจังติเมติกาเวปมเอนนุสุตสุตันเนสุจากุ้ทธาปะทิยานังทธปะิปัญญาทธปะิวิชาทธปะิโอโกทธาปะทิทังคบุตรทุกขนิโรธวะอีย จ้างจากจีกัตตันติเนปิกเวปุ่มเพียรนุสุตตจสุธรมเมสุจากคุ้งอุทัศปาริยานังทัพปติปัญญาทัพปติวิชาวทัพปติอโลโกทัพปาริอิทังทุกข์นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังติเมียพิขเวปุ่มเพียอนุสุตเจสุธรรมเนสุตจากคุ้งอุทัศปาริยานังทัพปาริปัญญาทัพปาริวิชาวทัพปาริอโลโกทัพปาริตังโคปฏิทังทุกข์ขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิ พาเวตปันติเมริคเวปุมเบียนุปเทสุทันเมสุจากุ้งถ้าปาทิยานังถ้าปัติปัญญาถ้าปัติวิชาวถ้าปัติอโลโก้ถ้าปัติตังโคบริทางทุกขานิโรธาข้ามไม่มีปฏิปทาอริยสัจจงพาวิตันติเมริคเวปุมเบียนุปเทสุทันเมสุจากุงอุจปาทัิยานังถ้าปัติปัญญาถ้าปัติวิชาวถ้าปัติอโลโก้ถ้าปัติ ยาวัีวันเดียเมยิกเเอิจาตัววรียสเเจโเอวันติปริวัตทางวารสากาลังยาปูตังยานาทศนังนะสุวิสุทธังโอหสิเมวตาวาหังพิกเอร์เบียวคเกโลเกสมาลัเกสมัเเกสตมนาภมนิยาปชายสตวมุสายอนตลังสัมมาสัพโพติอภิสาพุทโธปัญญาสีเนีโตจะโภเมิกเเบยอิเมจาตัวรียสเเจโเอวันติบริวัตทางทวาทศกาลังยาปูตังยาลาทศนังสุวิสุทธังโอาหสิยะขา ธรรมะนิยาปัจจายะเทวามุองสายะอนุตตะังสมาตะโบติอภิสัมพุโตกจัญญาสิงญาณัญจัปปนะเมธาชนะอุทัปปะทิอัปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุณะพระวัวติอิทธะมะวัวจักปะวะอัตตมะนาปัญจวัคคิยาภิภูปะกวะโตภาสิตังอภินันตุงอภิมาสมิจัปปนะไวยากราณสังิงพญะมาเนอายะสสมุตโตกน ทัญนยศวิรชังมีตระมะลังธรรมะจักพุทุธาปฏิยังจินกิณสมุทัยธรรมังสัรพันตังนิโรธธรรมมันดีปวัติเตจจักพะวาตาธรรมะจักเทวุมาเทวะจักธรรมนุสาเวสุงเีวธรรมพระกวาตาภาลสิยังสิปตะเนนิคตาเฮนตระังธรรมะจักกังปวัติตังอภิติวัติยังสมณีนวะปัมณีนวะเทวีนวะมารีนวะปัมมุนาวาเทวิกิีวาโลกัสสินิีพุุมานังเทวานังสัตตมุตวะ จารุมหาลัชิกาเทวาสัตตมุสาเวชุจารุมหาลัชิกานังเทวานังสัตตังตตวะตาวะติงสาเทวาสัตตมุสาเวสุงตาวะติงสานังเทวานังสัตตังตตวะยามาเทวาสัตตมุสาเวชุงยามานังเทวานังสัตตังตตวะตุสิตาเทวาสัตตมุสาเวชุตุสิตานังเทวานังสัตตังตตวะนิมมานรติเทวาสัตตมุตสาเวชุงนิมมานรตินังเทวานังสัตตังตตวะปะละนิมิเตวัสัตวตีเทวาสัตตมุสาเวชุงปะละนิมิเตวะ พัมมกายิกาเทวะสัตวมังสาเวสุงยีธรรมภควตาภาราสิยังศิปตเนีมีทาเยงุกตะังธรรมจักกังบวตตังของวิตวติยังสัมเนีนาวาพัมมณียนาวาเทนะวามาเรนาวาพัมมุนาวาเคณิวาโลกัสเมติอิติหาเตนะเนนะเตนะโมหุเตนะยาวพัมมะโลกาสัพโทอภุกคันจิหยัญจัทัสสะสาสีโลกาทาตุสังกัปติสัมปกัรมปิสัมปเวทิสัปปะมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเจปาตุระหูสิ อติกรรมมีวะเทวานังเทวานุภาวังอัตฐโพภะคะวาอุทานังอุทานีสีอัญญาสีวัตโพกนทานโยอัญญาสีวัตโพกนทานโยติอิติหังอายสัมโตัวนทันยัสสะัญญาโปนทานโยตเววะนามังอาโหสีติฆ้าุทธานุสติปิติปโสภะคะวะลังสัมมาสัมพุทโตวิชากฐาสัมปโนสุปโตโลสุปิโตโลตะโลกปุธรรมสาละทีสัทธาเดียวรสานังปุโตภะคะวาติ สิบธรรมานุสติสวัสดิตัวะวตาธโมสังติโกอาการิโกเอสิปฏิโกปาิกโกปจตังเรติกนยูทสิยสังการนุสติสุบริปนโวกรโกสังโฆชุปฏิปนโกรบโกสังโกยะยาปฏิโกระโกศสังโกสามีจิตปฏิปนโวกโกสังโกยาติทางจัตารีปุริสัคานิอัตถาปุริสัระลาเอสัพพโกโตศสังโกอัางะงเโยปังหงโยทักิโอิจเรนเยต่ลังคุญอาเขียตังโลกัลสาติสิสองสกดาว สัตวาพุทธะตังโสทังมมังว่ารังหิตังเทวานุสาาุตชนะสุทินานังมบัตาสัพเพทุกาวุปัเนตุเตสักตววธรรมนังโสทังม่มังวัดรังปะริราภุะสมะนัเตชนะสุทินานังมบัตระาสัพเพตพยาวุปัเเนตุเตสัตววสังฆตนางโสทังมมังวัารังอังเนยังปายังสังฆัเตชนาสุทินานังมบัติพราสัพเพโลกาวุปัเยนตุเตสิบสามาจิมันชอน ชยาชนากนตาพูทธาเชตวามารัางสวานางจับสัจจาสัังรกสังเยปิวิงสูน้าลาสภาทันหังคลราทโยพุทธาอัตทวีสติตีนายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัดเกเตม,มุนสาสาราชีเซปิคตโตไมหัง พุทโธธมโมทั้งวิโรจนาีสังโฆปติโุกัวไมห่างูเลสัพพุนากโรหะทะ้เยเมอนุรุตทศสาลิพุโธจะทัาขีเนคุณันโยผู้ทาคกตมิโมกลานตวามเกียทั้งขีเนวสวนีไมหังอาสงานังาโกกะสโพจามหานาโมว่าสุวามโสตเกเกตโตอิ้าคมิผูริโยวะตังกะโรนิสิโมสิสัมปโนโสติตมุนิปุมะโวปูมาแลกะสโพเทโลไม่สิจิตาวาทัโกโสมหังวัฒเนนิจังปฏิาสนากะโรภุญโณอังภูร thế là ăn chả đi cha ta nã ra thế thì là cha má má xé xá chi thì thế là vị ta chi nã xá quá ca yê ta thế là chị tạo quan tổ chi mô là xá chắc làm ta chỉ là ăn khác bằng kia ta nam to a tháp mê ta chủ phát to a và ăn khu mà càng khăn thắc mô lạc ปลิตันจักอาตานาติยัตุปตัการอากาเสชะทนาอาสิเสสาปาการสันติตาชินานานาวรสัรยุตาสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาที่ชันชาตาพระหิรัชทุปัตถทวาอเสสาวิณยางยันตุอนันตชินะเตชะสาวะสตูเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปันชาเลชินพันชาละมัจฉมีวิหารันกังไมหี ตะเลศธาปเรนตุมังสัพเพต,เตตมหาปุยสาสัพภาอิวะมันโตสุขุตโตสุลภโศชินานุภาเวนะชปปิตุปัทเทโวธรรม,มานุภาเวนะชิตาริสังโสดังคานุภาเวนะชิตันตารายยศธรรมานุภาวะปาริโตจารานิชินปัญชะเวทีสิบสี่บทสวดพังโมาอากา พระองค์สหสมาพิณีมีตาสาวกันตังคีนีพลังอุทิตะโคราชเสนามาลังตานาธิธรรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวันตเตเชมังขราณิมาลาทิริมาพิยุทธิเดสัพพะาติโพลังกนาวะมักกะมักขะทัทธักยักขังขันตีสุทันตวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวันตเตเชมังขราณินาลาทิลิขจาวังอัติอันตมอติมัตพูตังทาวักชิกจักกามะสานีวัฏุทาลุนันตังเนตังพุทเสกวิทินาชิตวามุนินโท ตันเดชชาสันติเตชะมังขารานิอุขิตขัดข้มาติหาทัาสุทารุนันตังชาวันติโยชนะปะทังกุลิมาละวันตังอิทีพิสังกัตตมโนชิตวามุนินโตันเดชชาสันตเตชะมังขารานิขตวะนักัข้าววะมุทะลังอิวะขัพพินียาจิจายาตุขาวะจานังชันะกายามาจีสังตีนะสุมาติไนชิตวามุนินโตันเดชชาสันตเตชะมังขารานิสัจจังนิหายามะติสัจจกะวาทิเกตุวาทาโล พิโหลปิติธมะนางอติอันตะผูตังปัญญาปฏิประลีโตชิตวามุนินโทตันเดจษสาววันุเตชยมังคาลานีนันโทปนันจะผุ้จักกรรมมีผู้ทางมหิตพิงปุตเตนะเถระผุ้จักเขนัทถมาไปยังโตอิทูปฏเทศวิจินาชิตวามุนินโทตันเดจษสาววันุเตชยมังคาลานี้ผู้คาหาทิฏฐิผุ้จักเขนัททัตถะหันทังปำมังวิสุทธิทุตินิฏฐิภรกาพิธานังยานาคเทนะ บิดีนาจิตตว,วามุยินโทดันเตชะวันจิเตชะมังฆาะน,นิเอตาติพุทธะชยมังฆาระอัตถคาถายโยวะฉันโทินาทินีสรารเตมตันจีตว,วานะเนกพิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอญญาทิขมายะนโรสปันโยมหาการุณิโกนาโทยิตายสัสสภปานีนางุริตวาปาและนิสัพทาปโตสัมโพธิมุตตะมังเยเตนะสัจจว,วัชเชนะผลจุเตชะมังฆารัง เทยันโตโพธิยาโมเรศกยานังนันทิวัดท่โนเอวังตวันทีชโยโหยิชยะสุเฉยมังคะเลอปบาลายทิจปัลังเกียิศิปตะวิปุกะเลอภิเศษเจศภัะพุทธานังอรับปโตปะโมทะติสุนักขัตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหุทธิตังสุพันโนสุมุขุตโตจัสุยิทังธรรมะจาริสุปัฏฐ์ขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปัฏฐ์ขีนังปัฏฐ์ขีนังมโนกรรมังปัณิทิเตปัฏฐ์ขีนาปัฏฐ์ขีนานิจตตวานะละพันตเถปยปัฏฐขีนา พวันตุสัพ์พมังกลังรักขันุสักพเ์วัตาศัพพะพุทธานุภาเวนัสตาถิพวันตุเกพระวันตุสักพมังกลังรักขัตุศัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสตาถวันตุเกพระวันตุศัพพมังกลังรักขันุสัพพเ์ปวตาศัพพสังฆานุภาเวนัสตาวันตุเกห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสีทูเกยเลปุติทาเลตหิงตหิงคาธรมาธาเทนะพระวันปุปูชิตาถุติงก ที่อบปาสก,กาคามาจาเทศานิเข้ามาจากอิสรา สัปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจัตทะสัมภวาสังเสตชาตาอัถววะปาติกานิจญานิกันธรรมวรังปฏิเจเตสเพียปิทุกขัสสะกลนถือสังขยางธาตุกิลังสตังกรรมโมธรรมะธาลาจปุ่งฆาลาสังโกหุตุสมะโควะอัฏฐายะจะายตายะจะอเมรขตตุจธรรมโมสเพียปิธรรมะจาริโววุจิสัมปาปุญยามะธรรมเมอริยปะเวทิตเตปัสันนาวุตุสเพียปิปานิโนพุทธสาสเนธรรมาทาลัง ประเบชันตการเรติบุปตวสุวติภาวายะสัตาสตานังสักมิทังเนบุเมทันเนมาตาภกาจะอัตลชนิจังลตตักขันติปุตตะกังเอวันทะเมนะวะราชาโนประชังลักขันตุสัพทา,ทา สิบหกเทวตาอุโยนาคาถาทุกขปัตตาจันิพทุกขาพยัปปัตตาจันิพพญาโสกปัตตาจันิโสกามอนุสัเพียปิปานิโนเอตาวตาจ้าเนียิสัมปทตังปุรยัสัมปทตังสัเพเทวานุโมนทานดุสัพพสสัมปติสิริยาทานังรัตังดุสัตถายาสีลังรักขันตุสัพพตาภาวนาธิรตะหงอนดุขัจฉันตุเทวตาคุตาสิบเจ็ดสุมังคลคาถา มณตุสัพพังสุมังคะรังละกันตุสัพปเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสดีมณฑูตนิรันตะังมณตุสัพพังสุมังคะรังละกันตุสัพปเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสดีมณฑูตนิรันตะังมณตุสัพพังสุมังคะรังละกันตุสัพปเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสดีมณฑูตนิรันตะัง Sape putra Pralapa Ta Patjeganan Jaya Panglangan Tantra Patjena Lakang Matali Sapposo Lakang teksina lakukan pertandingan saksoso sapi putha pelabatata peti ganan tiyang pelanggan tenan teksina lakukan pertandingan saksoso sapi putha pelabatata peti ganan tiyang pelanggan tenan teksina lakukan pertandingan saksoso ด้วยอนุภาพแห่งจักรนิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอาน,นิสงส์งใการบูชาพระรัานาตนตรัยด้วยการแสดงบุตรสมบูรณ์พระสุทิรพระปรลิษตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีเถิดข้าพเจ้าขอพ,พ้นจนนากทาุกภัยทั้งปวงขอพระเจ้าเจริญทุกทางโลกและทางธรรมขอโดยเหตเทวดาทั้งหลายปโปรดอนุโมทนาในการสวดขยายมนและธรรมะ่าละนลิมม์อนโุโมทนาแล้วผลในพรายแห่งพระเจ้าและวัตถุมงคลต้องถ่ายทอดสิทธิเดินรัตถิเดินไม่โกงการลอยจนวัตถุมงคลทั้ำฝนในสามทิศขึ้นให้เกีจจ่ยวด้วยนุภาพแห่งพัลริจึงสำเร็จสา